จ้าสวัสดีจ้ามื้อนี้เราก็มาพบกับช่องน้องซอล ชาแนล อีกตามเคยเนาะจ้ะมื้อนี้ช่องน้องซอล ชาแนลจ้ะก็มีแนวทางหวยหุ้นไทยเย็นของวันที่เก้ากันยาก็มีมาให้คือเก่าเนาะจ้ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทางช่องน้องซอล ชาแนลจ้ะก็มาขอกำลังแรงใจจากผู้ที่รับชมคลิปเนาะจ้ะ ก็ขอให้ซอย กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ฝากช่องน้องซอล ชาแนลไว้อีกช่องหนึงในเด้อจ้า ขอบคุณจ้า จากก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทาง หุ้นไทยเย็นวันที่เก้ากันยายนเนาะจ้ะเราก็มาเบิ่งผลหุ้น ของวันที่แปดกันยายนก่อนนะจ๊ะว่าจากที่เราให้ไปนี่ผลออกมาเป็นจั่งใดเนาะ จ้ะเราก็ให้ไปจ้ะฟันเก้า วิ่งรูดให้ศูนย์กับเก้าจ้ะ ผลที่ออกมานะจ๊ะบนออก ห้าสี่ห้าจ้ะ ล่างออกศูนย์ศูนย์เฮากะเขาล่างเนาะจ้ะเป็นตัววิ่งรูดศูนย์เนาะจ้ะเนาะ เป็นได้แน่นอนผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซ่อนจ้ะ พากันแล้วไปเป็นแนวทางได้หลายได้น้อยกันมาเนาะจ้ะสำหรับผู้ที่ มักเนาะจ้ะ ฟันวิ่งรูดนี่ก็เข้ากับทุกมือเนาะจ้ะ ก็ดีใจนำเนาะ จ้ะเฮากลับไปตามต่อกันเลยเนาะจ้ะสำหรับแนวทางหุ้นไทยเย็นวันที่เก้าเนาะจ้ะว่ามีแนวทางตัวใดให้แน่เฮากะ ไปเบิ่งกันเลยจ้า จ้ะนี่ก็เป็นแนวทางเนาะจ้ะของ หุ้นไทยตอนเย็นวันที่เก้ากันยาเนาะจ้ะเฮาก็ไปเบิ่งตัวเด่นกันก่อนเลยจ้ะ ก็ให้เด่นสี่ กับเด่นห้าจ้ะ ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดเนาะ เฮาก็มาเบิ่งฟันก่อนจ้ะ ก็ให้ฟันสี่ วิ่งรูดก็ให้ห้ากับสี่จ้ะ ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะมาเบิ่งตัวเน้นก่อน ตัวเน้นก็ให้ สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด แล้วก็สี่เก้าจ้ะ ไปเบิ่งตัวรองเนาะจ้ะ ตัวรองให้ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้าจ้ะ เฮาก็สำหรับตัวเน้นตัวเจาะสองตัวเนาะจ้ะก็ให้แนวทางนะ ก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะตัวนี้ แต่ว่าแต่ละมื้อแล้วจ้ะสำหรับหุ้นเนาะก็เข้ายากแน่เด้อจ้ะตัวเน้นตัวเจาะสองตัว ก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะจ้ะ เฮาก็ใจแนวทางก็จะเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้สิเล่นง่ายเข้าง่ายกว่าก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งจ้ะ จ้ะเฮาก็เบิ่งแนวทางกันไปแล้วนะจ้ะเป็นได้แน่เนาะจ้ะ ผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซ่อนจ้ะ เบิ่งแนวทางหวยหุ้นไทยเย็นวันที่เก้ากันยาแล้วเบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันแล้ว มีตัวที่เฮามักเฮาชอบถูกอกถูกใจกันบ่น้อจ้ะ มักชอบตัวใดเฮาก็สามารถเอาไปเป็นแนวทางเอาไปเสริมนะจ๊ะเพื่อเฮาจะเน้นหนักเน้นเบา ตรงกับตัวเลขที่เฮาคิดไว้ จ้ะท้ายนี้ช่องน้องซ่อน ชาแนล ก็ขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซ่อนเด้อจ้ะ ก็ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงกันทุกผู้ทุกคนเนาะจ้ะ พบกันใหม่เนาะในคลิปหน้า คลิปนี้ช่องน้องซ่อน ชาแนล ก็ขอขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า